เอ็กไอไล ไม่ใช่ลืมไปอีก เอ้ยคนนี้นะครับปืนสองครับ ดาวว่าเบคอน ได้ของแฟนสองสิบทำเลย สิบนาทีแล้วแล้วก็ ก็เลยก็ได้แกบอกว่า คนดูบอก แต่ต้องไปดาวน์โหลดแอปตัดต่อ โอ้ สปีดอะ แล้วผมใช้โทรศัพท์มันในนั่นไม่ได้ มันจุดคลิปไม่ได้ ผมว่ามันน่าจะบั๊กเกมผมว่า ไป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  น่าจะบั๊กแหละ ไปเลยก็ได้ มา อาจจะรีเคหน่อย ประเทศไทยกระมวลประสัตตามึงต้ม เฮ้ยแกไม่ขำเหรอ น่าใช่หน้าบอทจะบัก คู่มือช่วยเหลือตัวเอง What the fuck มาเถอะแก มาเถอะมาเถอะ ใช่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  ตาย สวย หมดแล้วปะ บอท เฮ้ย ใช่งงอะ ผมจะตาย ฮะ เกมยังแหลกอะ แล้วตัวนี้ตัวสุดท้าย โอเค